สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ก็อยู่กับสาวรักและกับไอโดมจ้ะ มาโทหนึ่งค่ะ วันนี้มีธุระมาโทหนึ่ง
นี่เฮาสิมาเคลียร์กับอาฮีงครับ เพราะว่า อาฮีงว่า สิซื้อรถดำใหม่ หาเบิ่งรถดำแล้ว ก็เลยว่า ไปดีเด้อล่ะ
มาหาบักเฮง จะสิจะมันอยู่บ้านบอกกับ
วันนี้ ของซื้อของแต่งคิตตี้ไว้ครับเดี๋ยวสิไปเอา ว่ามันเป็นอะไร เอารถอยู่บ้านเด้อ
ถึงบ้านบักเฮงแล้วค่ะ ปุ่น โอ้สำบายนะ
สบายปันคนเนาะมึงเนาะ
อืม ลังรถมัน จอดนี้นี่
โจมนี้
มันบ่หนักดอก
ใส่แมสก่อน
เดี๋ยวเข้าหาเม็ดก่อน ให้ซื้อกล่องไหม โอ้ยเขาบ่ได้มีผมทาแป้งมันจะซ่องหลาย
อืม แต่เบิ่งความทรงจำปีกายได้บ่ หุ่นบักอย่างเฟิร์ม
บออ้วน
ปีนี้
จำได้อยู่มันมีความทรงจำ
นี่ ส่ำโอ่ง
จอยก็ปีกายเนี่ยตรง
อืมเอ้า ไหน
โอ้ยก่อน ยกมากกันเลยดอก แม่สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ ใหญ่ไหม
ยาวเลยเหรอวะ
ขึ้นใหญ่แห้งแค่ทั้งพรีเมียมไหม
อันนี้หนักอยู่อ่ะ
ไหน ถังน้ำมันอ่ะ
อืม
ไม่เหลือเลยล่ะ
อืม
หนักเลย
นี่แหละอยากได้ก็ต้องแบกแล้วเนาะทำยังไงเนาะ ก็ว่าอยากได้ถังน้ำมันใหม่
อันยังไงนี่ไปจองรถยัง
เอารถไหน
อันนั้นว่าจะซื้อรถดำ
อืม
ใครบอก
ฮะ
ใครบอก
แม่ซื้อรถดำให้ไอ้หิง ซื้อมันไป
มีปัญญาไร ทุกวันยัง
ยี่ ไงว่ามันหนักจริงๆมันหรือเปล่าถ้ามันเป็นมัน
หนักไหม
ทั้งเลยถ้าอันนี้มันหนักไม่ได้หรอก แต่มันมีน้ำมันออกเนี่ย
ถังเก่าหรือเปล่า เป็นถังเก่าเก่านอก
พอดีเนาะ
ฮะ
ร้อยห้าสิบพอดีไหม
ยังไม่ไปถ่ายรถสับเปลืออยู่ว่าง
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
ตะก็อยู่นั่นแหละ
ได้อยู่กับผมเออ
บอก
ไปวะ
เดี๋ยวไป
พี่จะได้รีบเข้าบุรีรัมย์พี่ซื้อทั้งลมใหม่
เอาลำไหน
ทั้งสามร้อยกว่าลิตร ปั๊มลม
พี่พี่เซียงกงนะคะ
ให้ให้เขาใส่ให้หน่อยเจ๊
ให้เขาใส่ให้เลย
อยากทำให้อยากใจให้เขาบอกให้เอาไปกันชนอะไรก็เอาไปให้เขาหมด แล้วก็จะใส่ให้
เปลี่ยนขากระจกใหม่ด้วยดิ
ไหน
เปลี่ยนพี่จะเปลี่ยนไหม
มันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะว่าพี่จะไม่ให้ไม่ให้เจาะหมวกไง
จะทำข้างหน้าเลยไม่ต้องเจาะหมวก
มันเจาะหมวกขี้เหร่เนาะเจาะด้านข้างแล้วเอาขากระจกทะลุ
จะทำแบบใหม่เลยเลย
ใช่ใช่ใช่เฉพาะข้างซ้ายหรือทั้งหมด
ไม่รู้
เปลี่ยนใหม่หมดนั่นแหละมันงอหมดแล้ว
แล้วมิมถามว่าถังเก่าขายไหม
ใคร
น้ำมิม
ขาย
ถังแกรั่ว
ขาย
อืม
จะซื้อต่อ
ขาย
อืม
ถังเก่าน้ำมันเก่าอ่ะ
ถังถังอย่างเดียวน้ำมันเอาใส่นี่ให้หมดเลย
อืม
น้ำมันใส่นี่ให้หมดเลย
โอ้น้ำมันอย่างเยอะไม่ใช่หรอ
เต็มถังเนาะ
น้ำมันเต็มถังอ่ะ พี่ก็พี่ขับไปพี่ก็เติมอีกเต็มถังเลย
น้ำมันมีอยู่แล้วน้ำมันเต็มถัง
กลัวเกมหลอกเนาะก็เกมก็หลอกไง
เกไม่มีเต็มถังเลย
นี่ก็เลยให้ช่างไฟเดิน เดินไฟให้ใหม่เลย
มันจะได้รู้เกน้ำมัน
นี่
ไอไอรูปประตูสองสามรูปนั้น คันพิตี้บอก
ไม่
ไม่ใช่พี่ไม่เอา
รถภาษาเอาลูกไปเขียนแดนใส่ด้านหลัง มันกอดคอกัน โอ้มันเพ้นได้สวยดีสีสวยไหมถูกใจไหม
สวยอยู่
ฮะ
สวยอยู่
เอ็งว่ามันจะมืดไหม
ไม่รู้ อย่างนี้แหละดีผ่านตำรวจไปเรื่อยจับคนได้
ฮะ ไม่เกี่ยวความลมนะเอาไว้บุรีรัมย์ครับ
ไปเข้าบุรีรัมย์ก่อน ดูรถด้วยนะพี่ อาฮิงกะบ่มีงานเลยค่ะทุ่งเพอทุ่งเมียช่วง
จนในด้าให้ไปถ่ายคลิป ช่อง YouTube มีเงินแล้วเงินเข้าแล้ว แต่ต้องดิ้นรนครับ
มีได้เงินแล้วแต่ไม่อยากถ่ายลงนี่แล้วสำคัญ จะสิว่าอย่างไรเนาะพี่น้อง
คนอ้วนเว้ายากนะบักเลือมันก็เว้ายากสอนยาก สอนประจำบักนี้พ่อแม่สอนมาได้บักเลือ เพ้อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจอบแต่หักหลังเขาอย่างเดียวเลย
เออ บัก
บักสิบแปดมงกุฎ
บักสิบแปดมงกุฎ
ผมจะใครก็มีแต่คนขี่ตัวครับ
ไอ้ปริอาเลยมันหักหลังกูยังไวเลยหมู่บ้านนะมันคือบอกกับกูกี่เท่
อืม อืม เมื่อคืนนี่ก็มีผู้ลงคนมาตัวเฮามาหักหลังเฮาอีก มันสะใจครับ
เออ
ตัวเฮาได้
อืม
เดี๋ยว
ลงคลิปนั่นยัง
บ่
อืม
อีหยังว่ามาจอดรถไป
กูสิแนมเห็นบ่นี่
โอ
โอ้้ย
เนาะ
จอดรถอะไรอย่างงี้นี่ นี่
เซ้ยพุ่นเหรอ
ไป
พุ่นเหรอ
อยากจอดจังไหนก็จอดปุ้ย
จอดอยู่เลนสองกลางมุมทางแยกโอ้ เอาถูก
เอ้าทำไมรถเยอะจังเลยวันนี้
เดี๋ยวฝนที่ตกฝนก็มีวัคซีนผสมมาผู้ได้อาบน้ำฝนตรงนี้ ชะล้างเชื้อโรค
สาระ
อื้อ สั่น คาดแข็งเหรอวะ
เดินทางเข้าเมืองกันค่ะ เอาถังน้ำมันไปส่งเขาแล้วก็
นี่
ไปรับของ
มีแนวซื้ออีก
แม่สื่ออีก
เช็คกันอีกแล้วครับ
เดี๋ยวว่าไม่ยัง เปิดประตูมาปวดผาดปวดผาด เงินเบิดยังเพิ่นว่า โอ้ <laughs> จากสิหัวเราะให้เป็นภาษาญี่ปุ่น
ยังยังไม่หมด
ยังไม่หมด
เดี๋ยวแนวซื้ออีก
เออ
มันบ่มีเมืองท่อหรอก
จน อันอา อาจารย์ว่า เงินตัวเองมีแต่ให้เขายืม พอตัวเองอยากได้อะไรแล้วมายืมต่อ ไอ้เลว
สิให้ว่าให้เอาให้
อืม
<laughs> เจ้าเท่าไหร่ มีเพื่อนดีก็ดีครับ
เอออีหลีเด้เรื่องมิตรภาพนี้
ถือว่าเกิดมาโชคดีครับพี่น้อง
มีหมู่ดีค่ะ
มีบูดีมีเพื่อนดี เริ่มสิบดีก็บักเลยเลยนี่ที่เมียนมันอยู่นี่บักเลย
มันหักหลังกูไว้ค่ะ
เลยสิเว้าพื้นมัน
แต่ถ้าอยากมีเพื่อนดี คุณก็ต้องเป็นมิตรที่ดีสำหรับเขานำเดะ บ่แม่นสิหวังแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวอันนี้มันก็บ่แม่นเด้อพี่น้อง
กินฮอดแต่ยามอยากได้ของเขาบ่แม่นครับ
แม่น หลายคนอยู่ค่ะพ้อมาสิส่วนหลายสิเป็นจั่งซั้น อยากได้แต่ของของเขา เฮ้ย อ่ะซิคลิปนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ ขอเดินทางก่อนค่ะ เพราะว่าสาวรักหิวข้าวค่ะ นี่ค่ะห่อข้าวมานำ ไข่ต้มสามหน่วยข้าวสักพีหนึ่งแล้วก็แจ่วอันอิหยังวะบ่รู้อะ
เอามาแต่วัด
แม่ <laughs> แม่ไปวัดมา ได้มาแต่วัดค่ะ ได้ไข่มา เอา เอาเนื้อไปแลกไข่อยู่วัด ไปเฮ็ดบุญซุมื้อซุมื้อค่ะ ช่วงนี้เข้าพรรษาบ่มีผู้ใดไปบ่ค่อยใส่บาตรเนาะก็เอาข้าวไป วัด หมาก็หลายอยู่วัด ฝากอีกเด้อพี่น้องผู้ใดที่เลี้ยงหมาแหมอย่าฮักแต่ตอนใหม่ๆค่ะ พอเราโดนแพ้ลูกแพ้หลานแล้วก็เอาไปถิ่มอยู่วัดนี่เด้อ โอ้ บาปแฮงเด้อหมู่เจ้า ผู้ใดที่เป็นจั่งซั้นเด้อข้อยสิบอกให้บาปคักอีหลีหมาอยู่วัดเดี๋ยวนี้สิม้อสองร้อยโตล่ะเฮ้ยเบิดคำสิเว้า
แล้วว่ากำลังเอาขึ้นรถ อืม
เขาเดินทางอีกจักร้อยโล
เขาอยู่ร้อยสามสิบ
ก็พอดีว่าเราไปเราก็ไปอูเบอร์แจ็คก่อน
อืม
เออเอาบ๊ายบายจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสาวรักในเด้อจ้าเด้อ ฝากเป็นกำลังใจสาวรักกับเสียดมนะจ้าบ๊ายบายจ้า